XGODY gimbal A5 หรือตัว A5 แต่เป็นตัว 1080p นะครับ สิ่งที่เขาให้มาก็คือเนี่ยรูปทรงมันจะเปลี่ยนใหม่เห็นไหมแต่ก่อนมันจะมีขาเดียว อันนี้ขาจะเป็นรูปเหมือนกากบาทนะ และเขาสามารถที่จะงัดขึ้นได้ขนาดนี้เลย แบบไปได้สุดขนาดนี้เลยนะ อันนี้คือในรูปของรูปลักษณ์ สีจะเป็นสีดำ มีช่อง HDMI มีช่อง USB มีหูฟังเป็นบลูทูธได้หมด นี่หน้าตาขนาดประมาณพกพาสะดวกครับ ฝ่ามือเอง และเล่นภาพออกมาได้สวยมากนะ ตัวนี้เป็น 1080p ในราคาไม่ถึง 2,000 ถือว่าตัวนี้คุ้มค่ามากครับ เป็นระบบปฏิบัติการ Android 11 เดี๋ยวมีฉายให้ดูท้ายคลิปนะ ลองไปดู นี่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่นะ เสียงเงียบมาก เขาถือว่าพัฒนามาได้ดีจากตัวรุ่นธรรมดานะ เสียงดีความร้อนก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น โอเค เป็น autofocus ด้วยนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปเนี่ยเขาจะปรับโฟกัสให้เอง คือแล้วก็เข้าไปปรับข้างในอีกนิดหน่อย อันนี้ถือว่าดีมาก รีโมทที่เขาให้มานี่ เล่น xgody gimbal ตัว 1080p นี่นะครับ อันนี้เล่นตอนกลางวันเลยนะ เป็น 1080p อันนี้หน้าจอขยายได้ใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าสมมติมีพื้นที่ได้สุด 150 นิ้ว ภาพถือว่าคมชัดใช้ได้ อันนี้แบบคุ้มค่ามาก อันนี้กลางวันนะ ถ้ากลางคืนจะสว่างกว่านี้มาก อันนี้เทสแบบห้องค่อนข้างมืดนะ แต่ยังเป็นตอนกลางวันอยู่ ถ้ากลางคืนจะดีกว่านี้ อันนี้ก็คือห้องแสงน้อยนะครับ ภาพที่ได้มันก็โอเคเลย อันนี้คือนี่ผมให้ดูใกล้ๆนะ นี่คือภาพจากโปรเจคเตอร์ xgody เป็น Full HD แล้ว แค่ Full HD ก็โอเคแล้วครับสำหรับโปรเจคเตอร์นะ ราคาพันกว่าบาทไม่ถึง 2,000 ถือว่าดีมาก ดูหนังไม่ต้องเสียดายเงินเลย นี่ภาพทะเลคมชัด นี่ให้ดู ห้องมืดเนี่ยอันนี้แบบผมฉายในห้องนอนนะเนี่ยเรามีเตียงใช่ไหมกำแพงเราก็ฉายไปดูหนัง อันนี้ถ้าเป็นหนังที่ชัด ระดับ 1080p เราก็จะเห็นเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ห้องโอเคนะ xgody gimbal A5 ตัว 1080p นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดนะ อันนี้ก็คือหน้าปัด YouTube อันนี้เขายังเป็น Android 11 แต่ว่าโอเคครับ ใช้งานลื่นไหลดี สีสันสวยงาม แสงสว่างดี หลายแอปอยู่นะ มี Chrome มี VCL มี เราก็ไปลองเล่นดูเอากัน ตัวนี้สำหรับผมถือว่าคุ้มค่ามากกับราคานะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเสี่ยงแบบว่าลงทุนเยอะผมว่าคุ้มมาก ได้ โปรเจคเตอร์ชัดขนาดนี้โอเคเลยครับ ถ้ายิ่งห้องมืดจะยิ่งชัดมาก หรือเรามีฉากที่เป็นฉาก save แสงมันก็จะยิ่งชัดขึ้นไปอีก ถือว่าคุ้มมากตัวนี้แนะนำเลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใครมีข้อมูลอะไรมาแชร์กันได้นะ ผมก็แค่ เป็นคนใช้งานแล้วเอามารีวิวพูดคุยกันนะครับ